นั้นรถป้อมปิดเราเนี่ยยังอยู่เนี่ยวางอะไรเนี่ย รถศัตรูเข้ามา LV
เหยียบครับ มันเหยียบไม้เราแน่
ละเข้ามาใน
S
รถ8โดนยิงแล้วค่ะ
รับทราบ8ดาวแล้ว <laughs> เรียบร้อย
มันไม่เหยียบไม้วะ
เขาอยู่ในตึกชาลีเยอะเลย
โอเคตึกชาลีรับทราบ
เขามาที่ทุ่ง กำลังไปที่ถนน
รับทราบกำลังไปที่ถนนทางผมเลยใช่ไหม
ตึกชาลีเยอะมากตึกชาลีเยอะมาก เขาอยู่นอกรั้วเขาอยู่นอกรั้ว
ใช่ค่ะ
เยอะเลย
ดักเลย
เขาลงไปข้างล่าง
ตรงชาลีนี่ตรงชาลีขอบรั้วเขาปาสโมกเยอะมาก
โอเค เนี่ยผมได้ยินเสียงปืน รับทราบดักเลยคุณแจ็คดักเลยตอนนี้ดักยิงให้มากที่สุดครับ
ดักไม่ได้ตอนนี้ ไม่มีมุมที่จะยิง
จ้า
ครับ
แถวแฮปมีรถ
แถวแฮปมีรถรับทราบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นไปที่แถบจริงๆด้วย
เนี่ยมาแล้ว
เขาเจอผมแล้วเขาเจอผมแล้ว
เขาโดน tandem นัดหนึ่งโดน tandem นัดหนึ่ง
สวยครับ เนี่ยรถมันอยู่ที่ observe อะคันหนึ่งป้อมปิด
โอ้เขายิงเอลกระหน่ำรัวๆเลยอะ
โอเคตอนนี้3 นาทีผมรูดได้อะถ้าเกิดมีรถเครื่องดาวผมรูดเลยนะ
โอ้ยเดียว
ไม่น่าจับ heavy ตาเนี่ย
คุณโคลอนเตรียมซ้ำเตรียมซ้ำมันขับลงไปที่แฮบรอบ
โอเค
เตรียมซ้ำ
แตก
ฮอมันบินสเกล
ไม่มีโทร
อยากวางโถ
โอ้ทงเราแล้ว
ไปเราเข้าธงเลยเข้าธง ตอนนี้ใครที่อยู่ใกล้ธงนะเข้าธงเลย
อ่ะศัตรูดาว
ไปยื้อให้หน่อย
ศัตรูดาว
ศัตรูอยู่ตรงชาลีเยอะ
ศัตรูที่มากับรถดาวแล้วนะ เห็น
โอเคเตรียมตัวเลย
เอามันวิ่งขึ้นไปด้านบนวิ่งขึ้นไปด้านบน
เอาครับขึ้นน้อยไปแล้วเหรอ เหยียบไม้ปะร้อยมันเหยียบไม้อะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมไปช่วยในถุงก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
คุณแจ็คโดนเหรอคุณแจ็คโดนเหรอ
โดนเซ็ตหยอดแล้วโดนละโดนละโดนละ
โอเค
หน่วยรับถ้าตาย
รับทราบ
มีรถเข้ามาอีก
เกิดไอ้นี่นะเกิดแรลลี่
โอ้ยโอ้โหต่อหน้าผมเลย จ่าต่อหน้าผมเลย
มี Markman รับทราบ
มันเป็นรถไอ้ปืนไอ้เนี่ยปืนกล
มันยึดตึกได้แล้วนะ
ใช่ใช่
ปืนกลเล็กอะ
รถขับทางธงนะคะ ผ่านทุ่งไปแล้ว
มีอีกนะครับมีสองตัว
โอ้โห Markman แม่งคุมทุกมุมเลยว่ะ
มันพันแผล
รถป้อมปิดเขาอยู่ตรงหมวกแดง
คุณแจ็คมันอยู่ตรงตึกชาลีที่คุณแจ็คเจอมันครั้งแรกอะ
ทางที่
ตึกชาลีผมโอ้ย
นึกออกมา
ตึกที่ผมอยู่เหรอครับจ่า
North ครับ north ตึก north เออใช่ใช่
โอ้ยตึกผม
โอ้โหคุณแจ็คโดนอะไรอ่ะไม่รู้จัง
Markman down ครับ
เจอเรดิโอเหรอ
เจอ KO แล้ว
ไม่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 
เรลลี่เราดาวสอง
ศัตรูอยู่นี่นะศัตรูอยู่ทางมุก
แม่งปืน
มันอ้อมผ่านผมไปอ่ะวิ่งลงไปข้างล่าง
มันดาวสองอะจ้ะตรงเนี้ยตรงที่ผมอยู่อะตรงศพจ่า
โลจิเขามาด้วย
โอ้โหจ่าในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านเยอะมาก
เอะบ้านที่ตรงเราวางแคมป์เก่าอะตรงนั้นอะเยอะเลยอยู่ในบ้านนั้นเยอะเลย
เหมือนโลจิเขาจะขึ้นไปส่งของอะทางขึ้นไปข้างบนทางแถบเขา
รับทราบ บนเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณนีโอมันหลบอยู่แถวๆบ้านนั่นแหละนะระวังด้วยนะ
โอเคครับรับทราบ
ถ้าเรากันตรงนี้ได้อีกสัก10 นาทีอ่ะน่าจะจบเลยครับเกมน่าจะจบเลย10นาทีอ่ะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงยิงอยู่อะ
อินฟานอยู่หน้าคุณแจ็คนะ
อือฮึ
ปั๊มปิดเขาวิ่งไปข้างล่าง
ทางขวามือ
คุณนีโอข้างหลังคุณมาแล้วนะครับ
อุ้ยมาหลังผมแล้วอุ้ยไม่ทัน
แถวบ้านออฟเซิร์ฟอะคุณแจ็ค
โอ้โห
อ่าพอเคโอเป็นป้อมปิดเขานะคะ
รับทราบมาปิด
แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรดิโอเจอนะครับเรดิโอ ไม่ใช่นาย
โดนเข้าด้านเสาด้วยเนี่ยตอนนี้
โลจิเขาอย่างแว้นน่ะ
เต็มเลย ใช่ใช่
ต้องแฮปปลอดภัยไหมครับ
ต้องแหบเกิดได้ครับตอนนี้เกิดได้ละ
ไม่ครับ มีรถเข้ามาดักนะครับ รถเขาอยู่แถวหน้าผม มาแล้ว
รับทราบครับรถอะไรครับคุณแจ็ค โอเคเราต้อง
เอาเหี้ยยิงตะเลิด
มันไม่เหยียบหมายวะ <laughs>
คันไหนอาจารย์ วีเอ็คันนี้มันดีนะเนี่ย โอ้ยอยากเล่นตุรกีเนี่ยอุตส่าห์กลับมา
ธงแคปขึ้นขีดหนึ่งครับ
โอเค
ยา
โอเค
ไอวีเขาอยู่ข้างหลัง
คุณแจ็คมี MG ตัวหนึ่งวิ่งไป พี่อา
ใช่ใช่
โอเค
แจ้งให้หน่อย LV เขาอ้อมไปด้านหลัง
บนเขานี่เขายังไม่เจอ เรดิโอใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไม่เจอถ้าหาเจอหาได้เลยครับ ไปช่วย
อินฟานเข้ามาทางทุ่ง
รับทราบ ทางเวสใช่ไหม
โอ้โหผมโดนละ เออโดนเพื่อนร่วมทีมยิง
อ๋อหน้าคุณแจ็คอ่ะ
เฮ้ย
จ่าบอก800ด้วยโอ้โหแม่งเหี้ยหมื่นอย่างวะ
เอ้ยเรดิโอไม่
<laughs>
โอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีแล้ว
สำเร็จ
บอดบอด
ทำดีแล้ว
จ่าผมกำลังไปหานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมจะไปกระสุน
เฮ้ยเหมือนจะเห็นหรือเปล่า
จะบอกสี่ให้มาช่วยหน่อยได้ไหมคะตรงเรดิโอ
นะครับ
เดี๋ยวผมขึ้นป้อมให้
ผมจับ ไอ้บุ๋มบุ๋มนี่มันยิงเข้าเราอยู่
เดี๋ยวผมยืดตัวรถออกไปอีกนิดนึง ได้แล้วได้แล้วกำลังดีกำลังดี
เสร็จแล้วครับจ่า
ขึ้นรถเลย เดี๋ยว อ่ะผมสลับที่ก่อนคุณเลสขึ้นป้อมคุณเลสขึ้นป้อม เพื่อเราโดนยิงขวามือ
ให้ผมไปเลยไหม
LV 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 ตรงด้านตรงข้ามสะพาน
ทาง observe ทาง observe บนเนินหินคุณเลสขึ้นป้อมคุณเลสขึ้นป้อม
จ่า
ธงหลังเขากำลังดันเข้ามาแล้วนะครับ
ต้องกลับได้แล้วตอนนี้
เฮ้ย LAV มาจ่า LAV มา
กลับ train station ครับ
เห็นเราปะเนี่ย
เห็น เอาคุณเล็กขึ้นป้อมยังเนี่ย
ขึ้นแล้วฮะขึ้นแล้ว
โอเคไม่ต้องรีบหน้ารถเพื่อนเนาะโอเค
ไม่ทันละ
คุณคอลอน resupply เลย resupply แล้วขึ้นรถ
โอเคขึ้นรถแล้วไปเลย ไปเลย มันยิ่งโดน tandem ไปมันเลยหนี
แล้วปืนนี้ยิงเข้า
มอโต้หลุดเหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่ยอมเข้าสักที
อ๋อมันวิ่งนานมันวิ่งนาน
น่าจะปัญหาเดียวกัน
เมื่อกี้มัน
เนี่ยพี่บ๊อบก็เป็นเข้าแล้วหลุดด้วย
น่าจะป้อมแตก
รถถีเขาขับตามถนนหลักครับ
แล้วเพื่อนยิงผมไอเนวดายิงผมงงเลย
อ๋อ
รีเจนอีกแล้ว
เนวดา เย้
ไอเนวดา
คุณเลส
ครับ
เอารถไปซ่อมที่ repair ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมมาผมขึ้น UAV ก่อนแป๊บนึง ฝากเลยครับ repair อยู่นี่นะ repair อยู่ที่ move
เขาลองขับเหรอ
ใช่เดี๋ยวขับให้ขึ้นปืนเลย
ไปเลยไปเลยเอาไปซ่อมเลย
รับรอง
เรามีเรือ resupply ด้วย โคตรเท่
โครันก็ได้แค่ซ่อมรถแล้วซ่อมใจคนตาย
รอดักในเมืองเลยนะรอดักในเมืองเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรปล่อยเขาให้มีคนใหม่ไปเถอะครับถ้าจะขนาดนี้แล้ว
โอ้โห
วิ่งอ้อมหลังรถให้เขาถอยกลับมาชมผมอีก
ผมว่าตอนนี้แฮปเขาน่าจะอยู่ฝั่งบนเขานี่แล้วแหละ ทางเนี้ย เป็นไปได้สูงมาก คุณแจ็คเจออะไรไหมคุณแจ็ค
เขาวิ่งกันเพียบเลย
ตรงบราโวรถเขานะคะ
บราโวเป็นรถใช่ไหมรับทราบเป็นรถอะไรอะรถป้อมเหรอ รถคันใหญ่ปะ
ใช่
ปืนใหญ่ไหม
อะไรวะ LAV เหรอ
โอเค
LV
เขาอยู่ตรง squad 9อ่ะ
เราขยับเข้าไปตามสู่ LV เลย พอเจอปุ๊บก็ลงแล้วก็ยิงเลย
จัดไป
ยิงไม่ได้ยิงไม่ทัน
LV ตรงถนนหลักเขาถอยกลับมานะครับ
รับทราบ ถ้าล้อแตกแจ้งเลยนะผม airstrike ใส่แม่งเลย
อุ้ยเขาถอยกลับไปอีกรอบแล้วครับ
โอเค
เก็บรออยู่รออยู่
ให้ชวนไหมหมอโต
ขับไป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 ตรงปั๊มน้ำมัน แล้วคุณก็ลง
น่าจะ อุ้ย
เขาเคลื่อนแล้วนะครับ
นี่มันอยู่ขวามือแล้วปะ เออลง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 ไปลงไปยิงไปยิงมันยามอยู่ไหน เดี๋ยวมันต้องผ่านเดี๋ยวมันต้องผ่าน นั่นน่ะเสียงมันยิง
ศัตรูด้านหน้าศัตรูด้านหน้าศัตรูด้านหน้า
กลับไป
มอโต้
คุณไป มันต้องวิ่งกลับมาแล้วผมว่า
นู่นมันอ้อมไปตรงซูเปอร์ฟอบเรา
อาร์ตี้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 
จ่าบอสโคตรเก่งอ่ะจ่าบอสตึง
จ่าบอสโคตรตึงครับจ่าบอสโคตรตึง
เกมนะ
จ่าบอส
จ่าบอส
คิว
จ่าบอส